Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวยมาก สวยไหม
โอ้เชื่อแล้วว่าใหญ่จริง โอ้ โอ้โหอะไรเนี่ย
ขึ้นมาแล้วสหาย โหนี่หากล้องถ่ายรูปมานะ โห
ไปไหน
ไปข้างบน
ยังไปได้อีกเหรอ
ไปแล้ว
เอามาเร็วมาเร็ว
ได้ได้ได้ไปเลย
มาทางของเขา
มาเร็ว
ขึ้นไปเลย
เฮ้ย
โอ้นี่ชันมาก
รู้ เฮ้ย นึกถึงเวลาลงบ้างจะลงยังไง
เอาละเอาแล้วอีกนิดเดียวแล้วจะสุดแล้ว
ไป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 
ถึงแล้ว
ฮูกากา
ฮูกากา
ฮู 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 ทำให้ใครดูเนี่ย
เสียดายน่าจะเอากล้องถ่ายรูปมา
สุดยอดครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ทีนี้เราจะลงไปยังไง
เออลงยังไง
แนทรู้แล้วนะคะว่าทำไมพี่เต้ยกับนนท์ถึงพาแนทมาที่นี่ อืม จริงๆแนทคิดว่าแนทก็ยึดติดกับโลกโซเชียลมากเกินไปอะค่ะ มากซะจนเป็นทุกข์ มากซะจนมองไม่เห็นสิ่งสวยงามที่อยู่ข้างหน้า
อืมงั้นผมก็หวังว่าน้องแนทของเราเนี่ย คงจะไม่บรรลุธรรมถึงขนาดที่บวชชีอยู่ที่สุราษฎร์หรอกนะ
<laughs> บ้าใครจะบวชชีอยู่ที่นี่
เอาละอ่ะถ้างั้นเชิญชีแล้วก็ทิศเราทานข้าวเถอะครับผม
อืม
เฮ้ยอะไรทิศ
เอออะไรคิด
คนที่ บวชแล้วสึกไง
นนท์นี่พี่นะ
อ๋อโอเคครับโทษครับโทษ
เออเราก็ไม่เป็น
นี่
ครับทิศเต้ย
ชีด้วย
นี่พี่เต้ยนะ
ได้ครับอ๋อพี่เต้ยพี่เต้ยครับได้ครับ
กินเลยนะคะ
เอาเลยฮะ ไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะ
ไม่ได้แกงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เห็นตั้งแต่ไม่ใช้ช้อนกลางแล้ว
ครับ ครับ
จริงเหรอ
รู้สึกได้แล้วครับ รู้สึกได้แล้วครับว่าช้อนกลางก็ไม่ใช้ครับ
ไม่มีความหมายแล้ว
ใช่ เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
อันนี้น้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริกกะปิ
ใช่ ลองนี่กันเนี่ย หึ
ปลานี่สดมากเลยนะ
ระวังนะครับ มี
ไก่บ้าน
ผมมีมะเขือด้วย
เนี่ยเป็นไก่บ้านเลยนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการกินไก่แต่เราไม่ใช่ตัวนั้นนะ
อืม
อ่ะยังไม่มีใครเล่นอะไรเลยเล่นตัวเองซะละ
ใช่ไหม พี่ก็ทีหลังชมเขาบ้าง
อืมอืมอืม
ทุกคนก็ไม่ชมเขาเลยไงเราก็ต้องชมตัวเองไง
ยังไงนะโทรศัพท์ที่นี่
คือโทรศัพท์มันแบตหมดนะ
อ่า
บวกกับว่าที่นี่เนี่ยมีธรรมชาติที่มันสวยงามอยู่แล้วพอแบตมันหมดมันก็เหมือนดึงสิ่งที่มันจะดึงความสนใจจากธรรมชาติเราออกไปมันเลยทำให้เราเห็นว่าเออจริงๆแล้วธรรมชาติจริงๆในของเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะสุราษฎร์ที่นี่เนี่ยเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยสวยมาก
อืม
อืม
แต่ว่าไปแล้วเนี่ย แม้กระทั่งแบบเอาโทรศัพท์มาถ่ายมันก็แบบไม่สวยเท่าแบบตาเราเห็นจริงๆนะ
ใช่
แล้วดีอย่างหนึ่งนะที่แบตหมดคือเราได้คุยกับคนที่อยู่ตรงหน้าคนที่อยู่กับเรา
อืม
คนที่เดินทางร่วมกันกับเราด้วย
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่เราถ่ายโทรศัพท์อ่ะมันเป็นการเก็บความทรงจำอันนั้นใช่เราถ่ายไปแล้วเราเก็บใน
อืม
memory
ใช่
แต่สำหรับการมองเห็นเนี่ยมันคือการมองผ่านเข้าสายตาแล้วเข้าไปอยู่ในใจของเราเองซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันดีต่อใจมาก
ดีต่อใจ
อืม
จริง
บ้าง
จริงๆก็ไม่คิดว่าจะมีน้ำตก ที่นี่
อือฮึ
แล้วก็ เราว่ามันสวยมากสวยจนมันไม่น่ามาอยู่ที่นี่คนที่มีโอกาสได้มาที่นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้มาที่น้ำตก น้ำตกเลยนะ
น้ำตกบางหอย
ใช่
ประทับใจตรงไหนเนี่ยชื่อยังจำไม่ได้เลย
ถ้าสมมติว่าไม่ได้มาที่น้ำตกบางหอยนี่ เราขอพูดไว้เลยว่าเหมือนมาไม่ถึงจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบมาก
อ๋อ
บ้าแต่ปีนึงมันมีหนเดียว
น้
ปีหนึ่งมีหนเดียวถ้างั้น
เองนะ
ำโห
เดือนอื่นก็ไม่ถึงอะดิ
ก็ต้องมาให้ถูกเดือนไงคะใช่แล้วก็แบบน้ำมันเย็นมากแต่มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งตอนที่ปีนขึ้นน้ำตกทำไมพี่เต้ยช้าจังคะ
อ๋ออ่า อืม
พี่ก็ต้อง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอาจริงไหม
ระมัดระวังพี่ก็ต้องระมัดระวัง
ไม่ไม่เห็นช้าตั้งแต่ตอนแบบพายพายเรือขยักขยัก
มันก็ ไม่ใช่ มันก็ต้องระมัดระวังนะแต่ที่นี่พี่
ไม่ใช่ เรือคายัก
อ๋อเหรอเรือเรือคายัก
เออ
แต่แต่ที่นี่พี่ชื่นชมหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้างของเราแล้วก็ไปล่องแพของเราด้วย
อ่ะที่นี่ อืม อ่า ใช่
ได้ชมบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทางด้วยเรียกได้ว่าแบบ
ใช่
ยากมากนะ
ใช่
exclusive อะจริง
ที่เราแบบจะอยู่กับธรรมชาติจริงๆนี่ไม่ได้ไปนี่ไม่ได้ไปเก็บรูปมาให้
โอ้มีเนียนด้วยมีเนียน
อืมมีเนียนมีเนียนจะไปนะ
ไม่แต่เราก็ถ่ายส่งให้เขาเยอะไง
อ่าอ่า
แทบจะแบบอือหือ
ๆเหมือนไปเอง
ถ่ายทอดสดกันเลยทีเดียว
เออ
อืม
ประทับใจใช่ไหม
เป็นไงพอทำรายงานได้ป่ะครับ
โหมันมากกว่าทำรายงานได้อีกค่ะพี่
อืม
จริงข้อมูลเยอะมากไม่คิดเลยว่าแบบเมืองไทยจะมีสถานที่สวยขนาดนี้
เอ้า
จริงๆแล้วเหมือนที่แนทพูดไว้ก่อนหน้านี้แหละ คือทุกคนอะชอบหาเวลาว่างวันหยุดซัมเมอร์อย่างเงี้ยไปต่างประเทศตลอด
อ่า
ถามจริงๆแบบประเทศไทยเรายังเที่ยวไม่ครบทุกที่เลย
ใช่
โดยเฉพาะแค่ที่ภาคใต้
อืม
หลายๆจังหวัดที่เรามาโดยโดยถึงตอนนี้สุราษฎร์ โหโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อ
อืม
ทะเล อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ เอ็ม จี เลย
อืม
นี่เขาเรียกว่าเขื่อน
นี่นางประทับใจจริงไหมเนี่ยชื่อนางจำไม่ได้เลยเนี่ยแต่ไปน้ำตกนางก็ปีเนาปีเนา
เออ
เขื่อนเขื่อนน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เออ อืมมาเป็นเพลงไปอีก
ต่อให้ได้นะตกภาษาไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ น้ำสีฟ้าสดชื่นเย็นสดใส
อ่านั่นไงเล่นอะไรแล้วไม่ค่อยนัดกันด้วยมาสามคนด้วย ลงไงนะ
สดใส
สดใส
สดใส แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อ๋อ
โอ้
โอเคโอเคไม่ได้
ได้ไหมเนี่ย
ครบเครื่องไหม
ดีจริง
ครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ถือว่าเจ๋งมาก
มีเรียกได้ว่าแบบพิเศษเลยทีเดียว
อีกนิดนึงอาหารอร่อยอ่ะ
นะ
เรามาจับมือกัน
มาครับมาสามัคคีชุมนุมกันทริปนี้นี่เรียกได้ว่า
นะฮะ
เราเนี่ยถ้าไม่มาด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นทริปที่อาจจะไม่ประทับใจขนาดนี้
ฮะ
จับเฉยๆไม่ต้องเขย่า
อ๋อ
โอ้จับเลย
เหนื่อย เวียนหัวนี่เรือก็เมาแล้วเนี่ยเริ่มเมาแล้วนั่งมุมนี้เนี่ย แล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งผมประทับใจมากซีนที่น้ำตกบางหอยที่เราแบบช่วยกัน
อ่า
เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้ว ไม่ว่าเราจะด่าเราจะอะไรกันอะ จริงๆแล้วเราก็เกลียดกัน
ฮะเราก็เราก็รักกัน
ไม่ใช่จริงๆเออจริงๆแล้วเราก็รักกัน
เออเออ
เออ
เราก็รู้สึกว่าเราก็ตัดกันไม่ขาดเพราะนั้นแล้วทริปหน้าขอความกรุณามาด้วยกันอีกนะครับ
ครับ
พี่เต้ยคะ
อือฮึ
แนทอยากไปดูปลาโลมาสีชมพูอะค่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม
ไปค่ะพี่เต้ย
เฮ้ยนั่นไงเฮ้ย
เนื้อขาวอวบแล้วก็ หวาน
พี่ขอแกะแกะให้หน่อย
จังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมา ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมหยิบหมอกหยอกดอกกระเจียว ในงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงาม จังหวัดชัยภูมิ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักท่องเที่ยวจะได้ตื่นตากับความสวยงามของทุ่งหญ้าเพกสีเขียว และความสดใสของดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วง ที่กำลังออกช่อสะพรั่งในช่วงหน้าฝน งานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน จังหวัดชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดขึ้นที่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต และอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ททท สำนักงานนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ และ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม หก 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 ทุกวันในเวลาราชการ หรือทางเว็บไซต์ tourism thailand dot com และทาง Facebook ที เอ ที โคราช ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy โดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทุกสัปดาห์ จบซีซั่นลุ้นรถยนต์ Toyota Yaris ร่วมสนุกง่ายๆ ตอบคำถามกับทางรายการ Journey The Series คำถามประจำสัปดาห์นี้ เขื่อนเชี่ยวหลานมีชื่อเป็นทางการว่าอะไร พิมพ์ เจ หนึ่ง เขื่อนรัชประภา พิมพ์ เจ สอง เขื่อนบางลาง ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก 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 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท journey the series ดอท คอม
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย จะลม